ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนเพจหมอแล็บแพนด้าได้เผยภาพ ATK ที่ตรวจหาเชื้อโควิดแล้วนำมาเรียงใส่ไว้ในกรอบรูปซึ่งเป็นภาพที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์โดยระบุข้อความว่าตอนนี้หลายคนเริ่มเอา ATK ไปใส่กรอบโชว์ประมาณว่าฉันรอดทุกซีซั่น อย่าทำตามนะครับไม่ว่าผลตรวจจะเป็นลบหรือบวกก็ต้องรีบกำจัดทิ้งไประบุว่าชุดตรวจ ATK ถือเป็นขยะติดเชื้อเพราะปนเปื้อนสารคัดหลั่งน้ำมูกหรือน้ำลายที่ใช้ทดสอบมันคือขยะติดเชื้อถ้าตรวจแล้วไม่ว่าจะขึ้นสองขีดหรือขีดเดียวควรจัดการเหมือนกันเพราะอาจเป็นผลลบปลอม ผลลบปลอมก็คือร่างกายเรามีเชื้อแต่ ATK ตรวจแล้วขึ้นขีดเดียวมันตรวจหาเชื้อไม่เจอหรือมีเชื้อน้อย การเก็บ ATK เอาไว้ยังเป็นแหล่งสะสมเชื้อไม่ใช่แค่โควิดแต่มันจะเป็นการกระจายเชื้อชนิดอื่นๆไปให้คนรอบข้างได้วิธีการกำจัดที่ถูกต้องคือควรฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือราดด้วยผงฟอกขาวแล้วมัดปากถุงให้แน่นแยกทิ้งกับขยะทั่วไปถ้าทำได้อย่าเอามาสะสมเด็ดขาด